สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาวูดบอล เชิญท่านพบกับรายการวูดบอลไทย สองพันยี่สิบ ครั้งที่หนึ่ง งานนี้มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลมากมาย ที่เพิ่มเข้ามาคือมีการประกวดแฟนซีวูดบอล แล้วทุกคนก็มารวมกัน ก่อนจะประชันฝีมือ
One, two, three, come on! Come on, come on.
ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ประกวดวูดบอลแฟนซี คิดว่าจัดขึ้นที่นี่ ที่เดียวครั้งแรกในโลก
เสียตังค์ป่ะครับ
นะครับ
ทางสมาคมกีฬา
งานนี้ทุกคนเตรียมร้อยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
เอาโอเค สวยครับอันนี้ อันนี้สวยไม่สั่งจากเขตอุดมอันนี้สาวสวยจากกายจากเพชรบุรี
ยโสธร
ยะโสธรมาใกล้แล้วกันนะ
ครับมาใกล้มาก
ตอน
มาดูฝีมือการยิงระดับตัวพ่อ แล้วก็ต่อด้วยฝีมือป้าแฉ่ง ขอมอบความสุขให้แฟนวูดบอลทุกคน จากใจ WoodballbyDee แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ